สภาผ่านฉลุยหวยเกษียณ สร้างวินัยออมแบบใหม่ซื้อใบละ 50 บาท ลุ้นทุกศุกร์ หากไม่ถูกสะสมเป็นเงินออม เบิกได้ตอนอายุ 60 ปี สภาโหวตผ่านหวยเกษียณ 427 ต่อ 1 มุ่งสร้างวินัยการออมรูปแบบใหม่ เปิดทางประชาชนซื้อสลากใบละ 50 บาทลุ้นรางวัลทุกศุกร์ เงินไม่ถูกรางวัลไม่สูญ ถูกสะสมเป็นเงินออม เบิกได้อายุ 60 ปี ตั้งเป้าขายงวดแรกไตรมาส 4 ปีนี้ เจาะกลุ่มอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วไทย วันที่ 23 กรกฎาคม ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ หรือหวยเกษียณ หลังจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบฉบับดังกล่าว ซึ่งมีนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานกมธ.ได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อย โดยมีสาระสำคัญเพื่อเป้าหมายส่งเสริมการออมแก่ประชาชนในรูปแบบใหม่ ผ่านการซื้อสลากที่ไม่ถือเป็นการพนัน ภายใต้แนวคิด ซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออม รายละเอียดของกฎหมายระบุว่า ผู้ซื้อสลากต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไป และเป็นสัญชาติไทย สลากมีราคาฉบับละ 50 บาท ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา โดยแบ่งประเภทของรางวัลเป็น รางวัลที่ 1 จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท และรางวัลที่ 2 จำนวน 10,000 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท โดยเงินรางวัลจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ซื้อโดยอัตโนมัติ สำหรับเงินที่ซื้อสลากไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ จะถูกเก็บเข้าสู่บัญชีเงินออมโดยอัตโนมัติ และจะได้รับคืนทั้งหมดเมื่ออายุครบ 60 ปี เพื่อนำไปใช้ในยามเกษียณ สำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปียังสามารถซื้อได้ โดยจะได้รับเงินคืนเมื่อถือครองครบ 5 ปี และหากเสียชีวิตก่อนครบกำหนด เงินจะตกเป็นมรดกให้กับทายาทตามสิทธิ์ ทั้งนี้ สส.ส่วนใหญ่อภิปรายสนับสนุนแนวทางหวยเกษียณ เพราะถือเป็นทางเลือกในการออมเงินของคนไทยที่ชอบเสี่ยงโชค อย่างไรก็ตาม มีข้อเสนอให้เพิ่มความยืดหยุ่น โดยให้สามารถถอนเงินออมบางส่วนได้ก่อนถึงอายุ 60 ปี และให้พิจารณาปรับอายุขั้นต่ำจาก 15 ปี เป็น 18 ปี ขณะที่นายเผ่าภูมิชี้แจงว่า หวยเกษียณไม่ใช่การพนัน เพราะเงินทุกบาทคือการออม และมองว่าเยาวชนอายุ 15 ปี มีวุฒิภาวะพอที่จะเริ่มต้นการออมได้แล้ว พร้อมเผยว่ากมธ.ได้กำหนดหลักเกณฑ์เพิ่มเติมในกฎกระทรวง เพื่อเปิดช่องให้ถอนเงินบางส่วนก่อนอายุ 60 ปี เช่น ในกรณีที่มีเงินสะสมถึงเกณฑ์ขั้นต่ำต่อการดำรงชีวิตแล้ว เงินส่วนเกินสามารถถอนออกมาใช้ได้